อุ้ย นี่ล่อต่อ วิธีการล่อต่อบ่อยอ้วม
อืม
มันมาเอาจนสิเบิดแล้วเนาะ
สิเบิด
เที่ยวไปเที่ยวมาโอ้มันสิกัดเอาตัวหน่อยก่อนไหนอ้วมเดียนั้นได้เลยน่าคุณสุโคตรอีกแล้ว
นี่ห้างแมวหันละตูดนี่
แม่นบ่มันลบมาแล้วบ่เออนี่ไปห้องเก่าพุ่นอุ้ยพุ่นพุ่น คือบินสูงแท้แหละ
จับเวลาหานำเด้อ มันหลงมันไป
มันมาเอา สามสี่เทื่อแล้วพี่น้องตั๊กแตนสองสามตัวเรือซ้ำสี่เทื่อแล้วมาเอาบินไปทางเก่าเบิด ตอนนี้หูพิกัดแล้วเพิ่นว่าอ่ะนักล่าต่อมาแล้วครับผมเอารอละบาดนี้อุ้ยตัวนี้ใหญ่อ้วม
ไปเรื่อย
บ่เห็นบ่แนวกินน่ะนะ
บินไปเรื่อยๆเว้ย
มาหมดลำไย
เนื้อเรียบร้อยพี่น้องรอได้แล้ว
ติดกลับเลยมัน
อ้าวรอได้แล้ว เอาเบิ่งตัวตัวละตัวไอ้อ้วมนี่
ยานแม่เก่าพูดบ่จักมันเคยมาเอาของลำไย แม่ใหญ่ ครับ
ตัวที่สามเลยนี่เนาะ ตัวที่สามเลยหล่อนี่ ยังบ่ทันมาจากตัวอยู่บ่ติ
ล่ออะไรเห็นได้ได้บัดนี้ล่อเอาอย่างมาบัด ล่อเอาหมูบ่
อู้หมอนี่เขียวใหญ่แห้งหมอนี่
ไปบ่ได้ดอก
หมอนี่สิกินใหญ่บาดนี่
อุ้ยไปเบิดโต
มันเสียวไปเบิดโตผู้บ่นี่
เอาเรือแล้วก็บินไปห้างเรือเนาะ
คิดไปห้างมันเฮาจับเวลาเบิ่ง
อ้าติโถเซียนหาต่อได้ครับนี่ โอ้หมอนี่คือสิขี้โพแต่เอาตอนใหญ่เลย
ตัดทิ้งเบิดเลย อุ้ย
โอ้เสียวตอนใหญ่แท้
โอ้
มันสิบินไปได้บ่ล่ะนี่ เอ้อไปแล้ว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 
โอเค นี่ก่อนเก่า
ไปแล้วไปแล้วสายตรงอีแหละอ้วมเอ้าหน้าคุณสุโคตรอีกแล้ว
นี่ห้างแมวหันละตูดนี่
แม่นบ่มันลบมาแล้วบ่เออนี่ไปห้องเก่าพุ่นอุ้ยพุ่นพุ่น คือบินสูงแท้แหละ
จับเวลาหานำเด้อ มันหลงมันไป
โอ้ขาไปสามเมแหละเกือบเบิด ตักแตนสองตัวหน่อยอ้วม เอาไปเกือบเบิดอ้าวมาอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้เทือที่สามเลยนี่มาเอานี่ แต่ว่าเบิ่งกับตัวนี้แม่หน่อยกว่าเขาไอ้อ้วม
ทำเก่า
จำเก่าบ่
อืมแม่ใหญ่ทำเก่า ทำมันสิไปของเก่า
คันไปของเก่าแสดงว่าแม่นเนาะ มันไปของเก่าสองเทื่อเลยเนาะ โอ้ขี้โผแท้หมอนี่ อู้มันเอาหางจิ้มน้ำได้อ้วม
ยันของน้ำที่การบ่ขาด
เออมันยัน
โตมันเปื่อยเอามาหาเสือผ้าเพิ่น เก็บออกมาจาก
อ้าวสามเทื่อแล้วหมอนี่มึงดูสิไปใส่หมอนี่
ไปคนต่อมันมา
ไปใส่ไรอ้วม
มัน
เอาไปเลยอ้วมไปแล้ว เอาโอ้โหหมอนี่ แบบหนัก กำลังไปอ้วม เออหมดเก่าไปเลยอ้วมพูนพูนยิงไปเลยบาดนี่ พูนพูนไอ้อ้วมมองเก่าพูน พูนตรงเลยบาดไอ้อ้วม นำทางเลยนะ จับ จับปึ๊บ เรียบร้อยได้แล้วอ้าวเทือที่สี่บาทนี่ มาเบิ่งมันจะไปทางเก่าบ่ มันตัวกินเหยื่อซื่อบ่ไอ้อ้วม
มีห้างมันอยู่
สี่เทื่อแล้วนี่มาเอานี่ เบิ่งจะไปของเก่าบ่ เพิ่นหามาเลี้ยงไว้เด้จักหั่งแหละอ้วมเลี้ยงอยู่เฮือน หาหั่ง ป๊าด นี่แหละพี่น้องเราหาจังซี่แหละ เอาไปเลี้ยงไว้หาหั่งแล้วว่าซั่น ตัวนี้ใช้เวลากัดถึงขนาด เออได้แล้วได้แล้วบาดนี้เอ้าสิไปทางใดบาดนี้ เอ้าสิไปทางใดบาดนี้ ไปแล้วอ้วมไปแล้ว เออทางเก่าอีแล้วพูนทางเก่าอีแล้วยิงตรงเลย โอ้แม่นอีดินไปทางเก่าอีแล้ว มันมาเอา สามสี่เทื่อแล้วพี่น้องตั๊กแตนสองสามตัวเรือซ้ำ สี่เทื่อแล้วมาเอาบินไปทางเก่าเบิด ตอนนี้หูพิกัดแล้วเพิ่นว่า หูพิกัดแล้วว่าซั่น โอ้ยกินจนเหลือแต่ เหลือแต่หัว
อืม
กาช่วยเบิดอีหลีบ่เดือน
เอาให้ไก่หันด้วย
ฮะ
เออ
โอ้ย นี่หล่อต่อ วิธีการหล่อต่อบ่อยอ้วม
อืม
มันมาเอาจนสิเบิดแล้วเนาะ
สิเบิด
เที่ยวไปเที่ยวมาโอ้มันสิกัดเอาตัวหน่อยก่อนไหนอ้วมเดียนั้นได้เลย
เออมันก็ครึ่งหนึ่ง ข้าวซ้ำไปได้
โอ้ เหลือแต่หัวมันหัวมันสิหลุดบัด ต้องเอาหัวมันหนีบไปเนาะ
นั่นดีที่ไปเลย ที่ขาดนะ อ่าได้แล้วนั่งหน่อยนึง
เออ เออเอาเอาเบิ่ง
เดี๋ยวคมข้างนอก
เออ
อ้าวจานดอก
เริ่มสิบิดแล้วเริ่มสิบิดแล้ว
มันขาด
เอาจะไปทางใดมาเบิ่งกันบัด
ยังหน่อยหนึ่ง ไปแล้ว
หือไปแล้วไปแล้ว
ทางเก่าเลยวนไปวนเลย
เอาเบิ่งผมจะไปไสบัด
อ๋อลมเห็ด หมองเก่า
เอาไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปทางพุ่นละบาดพูนพูนบินไปพุ่นละ
สูดสูงสูงฮะ
แฮงขึ้นสูงแฮงตัวนี้
ห้างคือสิอยู่ต่ำ